กราบสวัสดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับผม วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะฮะ นายคณินนะครับกับเดอะนินทีวี นั่นเองนะครับวันนี้มา Review เหมือนเดิมครับ ตัวนี้ครับอลาดินนะฮะ วันนี้เราเปิดเพลงมาด้วยฮะ สักวันหนึ่งอ่ะมาดูกัน basic combo เลย1 2 3 4นี่ครับ โอเค มาตีต่อได้ไหมครับ นี่ครับโอ้โห มาดู dash ดีกว่า นี่ครับ นี่ครับการกดดีค้าง นะครับ การกดดีค้างเนี่ยถ้าศัตรูโดน3ครั้งเนี่ยจะทำให้มึนแล้วก็ล้มนะฮะ เห็นไหมฮะ โอเคมาดูจากการกระโดดด้วยกระโดดได้แค่นี้ครับกระโดดสูงไม่ได้ แดดบนอากาศก็ไม่ได้โอเค มาดูนี่ครับเวลาโดดแล้วแทงครับเมื่อโดน แทงโดนศัตรู2ครั้งครับจะทำให้มึนแล้วก็นอนลงไปนะ นี่ครับเห็นไหมครับจุกครับแล้วก็นอนลงไป โอเค นี้เรามาดูกันที่ skill กันดีกว่า skill แรกนะฮะเป็นการปล่อยพายุไปนะครับ วืบก็ทำให้ศัตรูนอนอย่างนี้นะฮะบินแล้วก็ตกมานะครับ สูงมากครับผมบอก โอ้ยนอกเรื่องอีกแล้ว เรามาดูที่ skill 2อะไรดีกว่า skill 2นี่ skill หลบหนีครับผลักศัตรูออกไปนะครับเป็นการหลบหนีที่ดีมากเวลาศัตรูโจมตีมาแล้วกดนี่ปั๊บ โอเคแล้วก็ดูด skill เลยอย่างโหด นะครับผม ไปมาดู skill 3ดีกว่า skill 3เหมือนกันเตะถอยหลังครับนี่ครับเตะหน้าไม่ได้ครับเตะถอยหลังอย่างเดียว skill 2ใช้กลางอากาศก็ได้นะครับลืมบอก skill 1ไม่ได้ skill เสื้อได้เหมือนกันนะครับผม มันจะล็อกด้วยหรือเปล่าแป๊บนึง อ๋อไม่ได้ครับผม โอเค มาดู skill สุดท้ายว่า skill ของอาวุธนั่นเองครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ โคตรโหดครับ โคตรโฉดจังหวะนี้ ต่อไปเรามาดูที่ combo กันดีกว่าครับ ครับวันนี้ก็ ขอสำหรับแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย ใครชอบก็กดไลค์ใครไม่ชอบก็กดแชร์ไปนะครับผมกด Subscribe ซะด้วย บ๊ายบายครับผม